สวัสดีครับพบกับช่องเชฟพง finland นะครับวันนี้จะพามาชม สวนซากุระที่ finland นะครับ วันนี้เป็นวันหยุด ที่นี่นะครับ ทุกคนก็จะมารวมตัวกัน เยอะเลยครับ ไปดูกันเลยครับนี่ครับสวนซากุระก็จะอยู่ ด้านโน้นครับ นี่ครับ ท่ามกลางสถานการณ์โคโรนาที่ ก็เริ่มเบาบางครับที่ finland ผู้คนก็ออกมา รับอากาศด้านนอกนะครับ อุณหภูมิวันนี้ก็ 24 องศาครับ แดดออก ถือว่าร้อนนะครับวันนี้ นี่ครับดอกซากุระก็บานครับ ถ้าฝนตกก็จะร่วงครับ นี่ครับคนก็มาตากแดดกันเต็มเลยครับ ไปดูด้านในกันเลยครับ นี่ครับกลางแจ้งผู้คนก็จะไม่สวมหน้ากากกันนะครับ พอวันต่อมายอดติดเชื้อก็จะขึ้น ระยะห่างก็ไม่มีครับ แบบนี้ก็ถือว่าประมาทนะครับ แต่ว่า วัคซีนที่นี่ก็ฉีดไปประมาณ 36% ครับยอดรวม ประมาณ 2 ล้านคนเข็มแรกครับ ก็แต่งตัวหลากสีสันครับ ทุกชาติครับ เป็นวันหยุดด้วยครับวันนี้คนเลยเยอะ ส่วนมากไม่สวมหน้ากากนะครับ นี่ครับคนก็ มาเรื่อยๆครับ อากาศเป็นใจครับวันนี้ คนออกมารวมตัวกัน รับแสงแดด ดอกก็จะ ซากุระที่นี่ก็จะออกช่วงเดือนนี้นะครับ พฤษภา มิถุนาก็ เดือนหน้าก็ จะร่วงแล้วครับ พาชมบรรยากาศครับ นี่ครับดอก ซากุระชัดๆครับ นี่ครับดอก ซากุระชัดๆครับ
En mä sitä tarkoita. Mä olin itse asiassa miettinyt, että olisi ollut kiva joku niinku retkipäivä. Niin, juuri niin. No niin. Niin, juuri niin. No niin.
ไอศครีม นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับก็ ถือว่าร้อนครับเดินรอบๆให้ชมบรรยากาศ สำหรับ สวนซากุระที่ finland นะครับ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับช่องเชฟพง finland ครับ คลิปหน้าจะพาไปชมอะไรก็ โปรดติดตามนะครับ คลิปนี้จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอลาไปก่อนครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ